ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิม DakieGamer โอเค วันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ปริศนา เซิร์ฟเวอร์ใครก็ไม่รู้ ไปเห็น IP แล้วก็ลองเข้ามานะฮะ เป็นเซิร์ฟไทย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเซิร์ฟของลูกใครหลานใครนะฮะ เขาบอกให้ login เนี่ย โอเค ล็อกก็ล็อกวะ ล็อกก็ล็อก login ทับ slash login แล้วก็ตามด้วยเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 นะ แถม <laughs> ปึ๊บ โอเค แล้วออกไงอ่ะ incorrect password เอ้า ไม่ได้เหรอ เอาใหม่ดิ ผมเคยล็อกอินไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ล็อกอิน 1 2 3 4 5 6 ได้แล้วนะครับ แล้วมันออกจากตรงนี้ยังไงอ่ะ ผมยังไม่เข้าใจเลยฮะ มันออกยังไง ทุบออกเหรอ ไม่น่าใช่นะฮะ มันทับ spawn เหรอ ต้องลองฮะ ต้องลอง SPAWN โอเค ออกได้แล้ว โอเค วันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟใครวะเนี่ย รับเพชรฟรี ไอ้ยะ รับเพชรฟรี ไหนอ่ะ อ้าว อ๋อ ไปตามป้ายนะ โอ้โห มีป้ายบอกทาง โอ้โห อยากรู้ต้องลอง มีเพชร มีเพชรเหรอ ทำไมมันลึกจังเลยวะ ต้องลองฮะ มันต้องลอง ว้าว ฮัลโหล เพชรจ๋า นี่เหรอ ไม่มี pickaxe <laughs> ไม่มี pickaxe อ้าว ชิบหาย กำ ชิบหายแล้ว กลับ spawn แป๊บ กลับ spawn แป๊บ โอเค อ้าว พิมพ์ผิดเหรอ เอาใหม่ดิ slash อ่าฮะ โอเค เขาหลอกเราฮะ <laughs> เขาหลอกเรา ไทย flag คืออะไร เคารพธงชาติ ธงขึ้นทั้งหมดตรงประเทศไทย โอ้โห ธงชาติไทยของเรา เคารพธงชาติ อะไรเนี่ย เชิญด้านหลัง อ้าว เมื่อกี้ผมเคารพธงชาติไปแล้วอ่ะ <laughs> ตรงนี้เหรอ อ๋อ ตรงนี้นะฮะ เป็นที่สำหรับเข้าแถวเคารพธงชาติ ไป บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เย้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ โอเค โอ้โห เซิร์ฟก็ดูดีนะฮะ ดูสวยงามนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเซิร์ฟใครเนาะ ไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ โอเคครับ อู้ตัวไรอ่ะ ตัวไรอ่ะ ตัวไรนี่ <laughs> นี่เอาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ มันคือ นะขอน้ำขอน้ำขอพรน้ำศักดิ์สิทธิ์ ปัก อะไรเนี่ย เพื่อขอพร ใครทำลาย ขอให้อันนั้นเล็กลงเรื่อยๆ <laughs> ขอให้อันนั้นเล็กลงเรื่อยๆ เราจะขอพรอะไรดีอะ แล้วนี่เขาเป็นใครฮะ ทำไมเขามายืน อะไรตรงนี้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปยืนอะไรตรงนั้น เขาเป็นใครฮะ เป็นใครมายืนอะไรตรงนี้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะเว้ย หรือเขาอาจจะเป็นเจ้าที่ก็เป็นได้นะฮะ โอ้โห เจ้าที่แรงครับ กลับดีกว่า กลับแล้ว มันไม่มีใครอยู่ในเซิร์ฟนี้เลยเหรอวะ ทำไมมีเราคนเดียวเนี่ย ลองทักทาย say hello ว่ามันไม่มีใครอยู่ในเซิร์ฟ มันเซิร์ฟร้างหรือไง สวัสดี สวัสดี ครับ เย่ ถ้ามีคนอยู่มันก็ต้องมีคนตอบเหรอวะ นะฮะ ถ้าไม่มีคนอยู่ก็แสดงว่าเราอยู่คนเดียวนั่นแหละนะฮะ ก็คงเป็นเซิร์ฟที่ ร้าง <laughs> นี่คืออะไร วาร์ป แล้วก็วาร์ปไปยัง อ๋อ หากต้องการรู้เพิ่มเติมให้ วาร์ปอะไรอีกเนี่ย ทับ spawn กับจุดเกิด ทับ set home ทิ้งตำแหน่งบ้าน ทับ home บ้าน TP ขอวาร์ปไปยังผู้เล่นอื่นๆ อ๋อ TP แล้วก็ อ๋อ ยอมรับคำขอวาร์ป แล้วก็มี command อ๋อ คำสั่ง โอเค โอ้โห ระบบเซิร์ฟก็ถือว่าดีนะฮะ ถือว่า ใช้ได้นะฮะ แต่ว่ามันไม่มีคนเล่นมาเลยวะ ทำไมไม่มีคนเล่นเลยวะ สวัสดีครับ World 1 Warp World 1 อ๋อ อ๋อ Warp Wood ก็คือตัดไม้ อ๋อ Warp Food ไปกินอาหาร อ๋อ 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 ระบบอะไรต่างๆเยอะแยะ ตรงนี้คืออะไร เดินข้ามมา อ๋อ ตัวนี้ก็เป็น ลายอะไรเนี่ย ลายชื่ออะไรเนี่ย ลายอะไรเนี่ย อ่านไม่ถึง อ่านไม่ออก โอเค ช่างมัน น่าจะเป็นชื่อของ ผู้จัดการเซิร์ฟ แอดมิน แอด แอดเต็มแล้วไม่รับเพิ่ม อ๋อ เป็นแอดมินเซิร์ฟ เยอะจริงๆ แอดมินทำไมเยอะขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองวาร์ปไปตัดไม้ warp wood โอเค ลองทำดูฮะ จะได้รู้ นี่มีผมอยู่ในเซิร์ฟคนเดียวจริงๆเหรอ รู้สึกเงียบเหงา warp warp wood ปึ๊บ ที่นี่คือ โอ้ อ้าว เอื้อ เกือบตาย โอ้ ตรงนี้ก็เป็นป่าให้เรามาตัดไม้นั่นเอง โอ้ ระบบเซิร์ฟดีจังเลย ตัดไม้แป๊บ ได้ achievement getting wood ด้วย ดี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  เซิร์ฟนี้น่าเล่นจริงๆ แต่ว่าอยู่คนเดียวไม่กล้าเล่นน่ะ หลอน <laughs> เล่นเซิร์ฟอยู่คนเดียว ไม่ นี่ไม่มีใครมาเล่นเซิร์ฟเลยเหรอ ฮะ มีผมอยู่คนเดียวจริงๆนะฮะ ผม สวัสดีไปก็ไม่มีใครตอบ ตกลงเซิร์ฟนี้ ร้างเหรอ เซิร์ฟร้างเหรอ โอ้โห รู้สึกวังเวง กลับแป๊บ แล้วก็ทับ SPAWN ทับ spawn yeah โอเค เอ้า มืดเลย เอ้า hello hello อ้าว มืดเลย เอื้อ อยู่ได้ อ้าว งงแป๊บ โอ้ โอ้ โอเค ยังมีบั๊กเล็กน้อยนะฮะ ไม่เป็นไร แล้วก็มีอะไรอีก เอ้า หลุดซะงั้น ไม่เป็นไร วันนี้เรามาเข้าเล่นเพื่อ มาดูเฉยๆนะครับ โอเค ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ในคลิปนี้ก็ไร้สาระไม่ได้มีอะไรนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย